ดีทุกคนด้วยนะคะเราก็อยู่ใน Baby Baby Bus นะคะ มันจะเป็นเออเกมมีสาระก็มีเกมไม่มีสาระก็มีนะคะ มีสาระทั้งหมดค่ะ นี่นะคะ
Helper.
นี่นะคะเขาจะให้เราจัดจานค่ะ ขอสีภาคสองไม่รู้ว่าจะล้มเหลวหรือเปล่านะคะ อันอันนี้นะคะน่ากินมากเลยค่ะ
Broccoli.
อีก เออ นี้นะ ก็สามารถไปโหลดได้นะคะ เออ
Potato.
มันจะ มีหลายอันนะคะ มันจะมีเกมนะคะ มันจะมีเกมใหม่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
Chicken.
Chicken นะคะ มื้อนี้ขาด chicken
I want some veggies.
มื้อนี้จะขาด chicken ไม่ได้นะคะ chicken คือมาก นี่ค่ะเสร็จแล้ว มันจะต้องล้างมือก่อน
I'm hungry. Let's eat.
โห
Is good for health.
โอ้โห น่ารักเลย เออ แล้วมันจะป้องกันนะคะ มันจะมี ถ้ามันต้องกินให้หมดจาน อืม
Broccoli.
แต่เราก็ต้องขาดชิคเก้นไม่ได้นะคะ
Broccoli has vitamin.
บล็อก นี่ค่ะจะกินให้หมดค่ะ จะกิน สมมตินะคะ จะกินไข่แล้วเหลือกินไก่นะคะ มันไม่ได้นะคะ มันต้องกินสองอันให้หมดจาน <laughs>
Chicken. Noodles.
Noodles
The noodles are so tasty.
ก็จะให้เรากดนะคะ โอ้โห ค่ะน่ากินแท้ นี่สุดท้าย
Meat will make you strong.
ไอ้มันจะช่วยเพิ่มกำลัง นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แข็งแรงดีนะคะ อันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ